เสียงบักกะลงงัวกินหญ้าปองแปงปองแปงอยู่พี่น้อง มื้อนี้เฮาสิพาเข้าสวนก่อนเด้อ หาเก็บแนวขาย เพราะว่ามื้อนี้เป็นวันเสาร์เนาะ สบายดี สบายดีตอนค่ำเด้อทุกคน ตอนนี้เป็นเวลา 4 โมงแลงแล้ว แดดเริ่มอ่อนแล้วก็สิเข้าสวนก่อน มื้อวานนี้ก็เข้า มื้อวานนี้พากันถอนถั่วดินแล้วเรียบร้อย ถอนจนเบิด มื้อนี้สิพามาเก็บบวบ อันนี้เป็นผักแม่ยายรุ่น เบิ่งลาวกล้าใหม่ โอ้ย กำลังงอก เห็นบ่ กำลังแตกงอกเลย เบี้ยหมากพริกหมากเขือ อันอยู่ในกระถางสีฟ้า ซ่อนเป็นคนปลูกเองเนาะ หน้าฝนต้องปลูกใส่อันนี้มันจะได้กินโดนๆ จักในสิได้ละบวบก็ได้ ดอกนะบานหุ่งอยู่ โอ้ย เก็บเมือขาย เมือลงตลาดวันอาทิตย์ก่อนเด้อทุกคน เพราะว่าบ่ได้ลงหลายอาทิตย์แล้ว กลับมาหาเงินเป็นปกติก่อนบัดทีนี้ ทางอยากถ่ายอยากตัด ซุมเจ้าเบิ่งแมงวันทองมันกำลังเฮ็ดอัน เห็นปะ ขวาง มาหาสมของหมู่ไหม นี่ ซ้ำนี่ลูกงามๆเลย พอดีเก็บ พอดีแกงแซ่บ แกงหวาน ตกพื้นบ่จัก <laughs> เกือบ มีแต่บวบ โอ้ย จะแม่นดกแท้ดกว่าเด้ มีรุ่นเราได้เงินนำบวบเนี่ย หลายบาทหลายร้อยเติบเด้นี่ อ้าว พี่น้อง พี่ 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 บวบ มื้อนี้ซ่อนเก็บเบิดเลยนี่นะเนาะ เก็บแล้วเนาะซ้ำนี่ งามอีหลี เบิ่งแน่ ต้องแน่งต้องแน่งอยู่พี่ โอ้ มีหมากใหญ่อยู่พู้น เห็นปะ สบายดีอีกเทื่อหนึ่งเด้อทุกคน มาเด้อเก็บบวบจ้า ได้มือกล้องแล้ว ได้อีพ่อ โอ้ คิดว่าหนีบถืก งามๆเลย ปั่นผ้าอาบน้ำสระผมกำลังแล้วพี่น้อง เข้าสวนอีก สินอนอาบใหม่ โอ้ย หมุนเบิดแล้วหัวขาหน่อย เดี๋ยวให้เขาไปเก็บทางในก่อน อันนี้เอาบ่
มันน้อยโพด
<laughs> ซ่อนน่ะมัก แต่ว่ามันออกคู่หมากคู่ตา
ตัดมันขาดลงมาโลด
หมด หมด
เทิงหัวนี่นะ
ป้า คักอีหลีเนาะพ่อ มึงเนี่ยแมงวันทองนะพ่อ มันมาแล้ว อู้ อยู่เทิงภูไม้แม่นลาวอยู่ไสวะพ่อ
หัวคันไดเด้มันกายเอา
คันไดมันบ่อันนั้น ตัดใบมันออกนำกันเด้อ มาเร็ว มาเร็ว มันแจ้งอยู่พ่อ มาอีก มาอีก โห ค่ะ อีหลีอันนี้ ว้า หัวฉัน มันคืออยู่ในอุ้มคักแท้วะ <laughs> อันนี้ใหญ่แฮง แต่ว่ามันทันได้แก่เด้พี่น้อง มันแบบหมากมันตึงค่ะเนาะ แต่ว่าในมันทันได้แก่ เอาไปแกงพอดีแซ่บ ในหวานๆ เบิ่งของสิก่อนเด้อ นี่ งามเด้อค่ะ อ่ะ จะเบิ่ง แต่ว่านี่ทุกคน นี่ เดี๋ยวจะลงมาเบิ่งให้ทางล่าง นี่ ป๊าด ส่ำสิขาย ตกยัง
อยู่ทางพู้นแล้วมันจังสิได้ มันคาเครือมัน
ย่า ย่ามันบวบ โอ้ย ย่า ค้างไว้นะ ใช่เลย ใช้ละหมากหนึ่ง ฮ้อนๆ พี่น้อง อู้ สระผมบ่แห้งก็เลยบ่ได้มัด ใส่ดิ <laughs> แตกบ่ เบิดละบ่หัวเสา มันขึ้นตามเสาเฮือนเอายากแหน่จักหน่อยติเจ้า อยู่ในเครือ ได้หลายแล้วเด้อทุกคนนี่ นี่ ได้หลายแล้วเด้อจ้า เก็บบวบแล้ว แล้วก็เก็บหมากถั่วต่อเลยทุกคน เพราะว่ามื้ออื่นเช้ามันไปแต่เช้าเนาะ แต่หาตลาดเช้าวันอาทิตย์เราต้องตื่นแต่ดึกๆ อะ หมากบ่งามก็เอาไว้กินเอง แต่ว่าต้องเก็บออก เฮาปาคานี่มันก็เฒ่าถิ่มแล้วล่ะ เข้ามาแล้วบ่ได้เห็นฮอดหมากถั่วหมากหยัง โอ้ย จะแม่นเอาใบหลาย ป๊าดโถ โอ้ มันเป็นอุ้มคักแท้ดอ ผู้ขุกพี่น้องข้างส่วนอันนี้มันเข้ามา เห็นผู้เก็บอยู่บ่เบิ่งติ ขนาดข่อยยืนได้นี่นะ ไม่รู้เราเฮ็ดติดกันโพดอะ เหงื่อเข้าตา อันนี้เราก็เก็บขายตลอดเลยล่ะ เอาบ่นี่พ่อ
เอาโลดแล้ว เอาไว้หยัง
เอามา มดแดงมาปล่อยใส่ก็เป็นเวรเจ้าของ บัดยามเฮามาเก็บเลย มันสิเหี่ยวมันกัดเฮา คันบ่เอามาใส่มันเป็นเพลี้ย ตูด
มันกำลังเป็นหมากเนาะ เดี๋ยวสิมาฉีดปุ๋ยหมากดกให้มันมื้อแลง ปุ๋ยหมากดกมาถังเลย แล้วฉีดหมดคันเลย
บางหมากก็ยาวอยู่ใด หมากใดที่มันบ่เป็นเพลี้ยเป็นหยังก็ ว้าว ไข่ดิ อันนี้ถือว่าใหญ่เต็มที่เลยเนี่ย เก็บไปได้สองกำแล้วทุกคน พี้ เก็บสดๆ บ่ว่าสิเอาไปตำ ไปใส่ลาบเทา หรือว่าไปผัดเนาะ แซ่บเด้ มันหวานๆ ป๊าด เบิ่งแม่ เต็มแต่ดิน เพิ่นมาเอาอยู่ตัวนี้ ได้กำง่างหนึ่งจ้า โอ้ ได้กำหนึ่ง เอาอยู่นี่ บางทีนะมันก็อยู่เทิงข้าง เฮ็ดข้างแบบนี้บ่ดีเลย มันจ่องใส่กันแล้วเฮาบ่เห็นอยู่หลังมัน
มันงำกบกนี่บักถิ่ม
คันเฮ็ดนั่นมันคนบักก็ได้ บัดเฮือนแล้วจังว่า บัดเริ่มเฮ็ด ตอนนี้มันฮ้อนมันแห้ง เก็บทุกมื้อก็ยังมีหมากเฒ่าเสย ฮ่าฮ่า ได้หลายร้อยอยู่เด้อบางที คักอีหลีนี่ มันกำลังใหญ่นะทุกคน ได้กินเทื่อเดียวได้ตัดห่วงแล้วมันออกมา แล้วก็ อู้ ฮ้อน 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 เบิดแล้ว พักเลยพ่อ เก็บแล้วเรียบร้อยทุกคน หมากถั่วก็ได้ประมาณ 2-3 กำเนาะ ประมาณ 3 กำ อันนี้บวบ บวบนี่ก็ถือว่าได้หลายเติบอยู่เด้ สอนสิกำถั่วออกให้เบิ่งเด้อ ปาดโถ อุ้ย ถั่วเด้อ เก็บสดๆ จากสวนพี่น้องนี่ อันนี้สิเป็นบวบของเฮาจ้า มีทั้งหมากใหญ่หมากน้อย แต่หมากใดมันใหญ่เกินก็คือบ่ขายเนาะ เลือกไว้ใส่แกงหน่อไม้เฮา ใส่อ่อมกบอ่อมปลา หรือว่าลวกกินเอง เพราะว่าเฮาไปขายหมากใหญ่เขาเจ้าอยากติ บ่อยากซื้อ แบบว่าหาว่ามันเฒ่าอิหยังซี้นะเนาะ เพราะฉะนั้นก็โอเค จบปัญหา ไว้กินเองนี่ เอาไปนึ่ง แซ่บตั๊ว โอ้ย หอมๆ หวานๆ อันเดี๋ยวไปล้างน้ำ เรียบร้อยจ้า ของขายมื้ออื่น จักได้อีหยังแน่ดอกมื้อนี้ แต่ว่าเครื่องปลูกอยู่ในสวนที่สอนเก็บก็คือ มีบวบ มีแตง แล้วก็มีหมากถั่วดินแม่ยายลุ้นเนาะ ถ้าเบิ่งอีกเทื่อตอนค่ำทุกคน เพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็คือสิลาเลยเด้อ ขอบใจเบิดสู่ผู้สู่คนที่ติดตาม แล้วก็เป็นกำลังใจสาววันเด้อ ไปแล้ว สบายดี พ้อกันมื้ออื่นอยู่ตลาดนัดจ้า บ่ได้ขายหลายทิศแฮงเนาะ มีแต่ไปกับไป บัดนี้กลับเข้าสู่โหมดหาเงินปกติแล้ว จริงจังเด้นี่ <laughs> ไปใส่เงินเบิดเลย